ทุกคนครับ บ้านผมนี่มัน ป่าหญ้า เขียวๆชอุ่มเนอะ ใครมี วัวควายเอามา เลี้ยงได้เลยนะ <laughs> หญ้าท่วมแล้ว ในวันนี้ผมให้สหายของผมเขามาช่วยงานอีกตามฟอร์มนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเกี่ยวหญ้า ไปถึงไหนแล้วไม่รู้ เดี๋ยวเขาจะทำเยอะเกินไปเนี่ยผมจะให้เขาพักผ่อนแล้วแถวนี้ไม่ต้องหรอกปล่อยให้มันรกอย่างนี้แหละ <laughs> มาดูด้านนี้ มาดูด้านนี้ ที่เขากำลังทำอยู่ นั่นไง โอ้โห
ครับครับ
โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาเดี๋ยวเอาตรงนี้นิดหนึ่งก็พอแล้วเนี่ย
ครับ
นะ
ครับ
เหนื่อยแล้ว
ครับ
ไปล้างมือล้างอะไรซะ
ครับ
เนี่ยเอาถึงไอ้ตรงนั้นออกนิดหน่อยก็พอแล้วเนี่ย
ครับ
เนี่ยสหายของผมก็มาช่วยงานเรื่อย
ครับ
ถ้าเขาไม่มานี่ก็ แถวนี้ก็ดูไม่ได้แหละเนี่ย
งาน
เนี่ย ผมเป็นพวกอนุรักษ์ไง <laughs> ผมเกิดมาเพื่ออนุรักษ์ไง บวกกับความขี้เกียจอ่ะ เนี่ยโอ้โหเขาเกี่ยวไว้กองเต็มเลย นี่ถ้ามีวัวมีอะไรนะ มีใครมาเอานะ เป็นอาหารอย่างดีเลยเนี่ย หลายกองเนี่ย เนี่ย แต่มันมีอยู่คนหนึ่งอ่ะเขาชอบ เนี่ยมาเอาอยู่เรื่อยแหละแต่ว่า <laughs> ไอ้คนนั้นน่ะไม่ให้อ่ะเพราะว่าเขามักง่ายไป เขาชอบมา เอาแต่คนที่เกี่ยวไว้ให้แล้วเนี่ย ไม่ช่วยเหลืออะไรเลย ไม่ช่วยคนนี้เลยเนี่ย ถ้าช่วยสักหน่อยก็จะไม่ว่าหรอกนะ เออเนี่ยเขาไม่ช่วยอะไรเลยเขาเอาของฟรีอย่างเดียวนะเขาเอาแต่ของดีๆ <laughs> เอาตรงนั้นออกนิดหน่อยก็พอแล้วนะ
ครับ
นะ เนี่ย โอ้พี่น้องเอ้ย บ้านผมหน้าฝน เผลอไม่ได้ละ เกี่ยวไปอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็เต็มอีกเหมือนเดิมอ่ะ เออ มันขึ้นเร็วมาก นี่สระน้อยๆของผมก็ปลาเต็มนะ ตอนแรกผมเลี้ยงมันไว้แค่นิดเดียวเองอ่ะ ผมว่าจะเลี้ยงปลาคาร์ฟปลาสวยงามนะ พอช่างเขามาทำไอ้นี่ไงเขาเอาเต่าเอา ปลาช่อนมาปล่อย ผมก็เลยปล่อยเลยตามเลยเนี่ย ตอนเย็นๆผมจะให้อาหารมันนะ ปลาเยอะมาก เขาเอาปลาดุกมาปล่อยตัวหนึ่งหรือไงเนี่ย เสร็จแล้วผมก็เลยปล่อยให้ พอผมซื้อปลานิลปลาสลิดมาผมว่าจะกิน <laughs> ผมเกิดนึกสงสารมันผมก็เลยปล่อยลงเนี่ยประมาณ50-60ตัว ทีนี้มันออกลูกมา โอ้โห ตอนเย็นๆน่ะมันจะมารอกินอาหารน่ะ ผมต้องสงสารมันน่ะ ต้องเอาอาหารให้มันทุกวันน่ะมันมาทำปากยิบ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 นะ ตอนนี้น่าจะมีเป็นหลายร้อยแล้วมั้ง เนี่ย สระน้อยๆของผม บ้านผมมันจะมีสระน้อยๆแล้วก็มีสวนน้อยๆเนี่ยสวนน้อยๆอยู่ทางนี้ เนี่ย ผมเลี้ยงต้นไม้ไว้เต็มเลยนะ ต้นสวยๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นไม้ต้นนี้สวยมาก เนี่ยผมปลูกเองผมไม่ขอชาวบ้านเข้ามา เป็นกิ่งเล็กๆ2กิ่งแล้วผมก็มาชำไว้ มัน แม่ค้าขายต้นไม้เขาเคยบอกว่า ต้นเศรษฐีอะไรสักอย่างผมลืมแล้ว ลืมชื่อมันแล้ว ดูดิ สวนน้อยๆของผม ส่วนเฟิร์นไม่โตแล้วซื้อมาเลี้ยง3 ปี มันอยู่ในกระถางมันไม่มีที่ไปแล้วไงรากไม่มีที่ไปก็เลยไม่โตแล้ว สระน้อยๆ เอาผักบุ้งอะไรมาไม่ได้เนี่ยโยนลงเนี่ยมันกินหมด <laughs> ผมงงมากเลยปลากินผักบุ้ง สงสัยมันคงหิวมากอะ แล้วก็มาดูที่สหายของผมเนี่ย วันนี้เขา ขยันขันแข็ง พอแล้วบ้างนี่นะ
ครับ
เออ ขี้เกียจไปล้างมือแล้วไป
ครับ
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องทำมากหรอก
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยกองนี่จะเอาไปกองไว้ตรงนู้นดีกว่าไปเอาไปรวมกันไว้ตรงนั้นแล้วก็พอเลยเนี่ย
ครับ
เอาใส่ต้นมะพร้าวเลยไม่ต้องไปทิ้งละเอาใส่ต้นมะพร้าวเลย
ใส่ต้นมะพร้าว
เออ เอาใส่เลยเราใส่ตรงนู้นด้วย นั่นแหละ นั่นแหละใส่นั่นก็พอเออ
ครับ
เพราะเราไม่มีที่ไปทิ้งไง
ครับ
แล้วไม่ต้องเผาเป็นมลพิษ
ครับ
เอาใส่ต้นนู้นด้วยนั่นแหละ
ครับ
ใส่เลย
ครับ
เออ เออเอาออกมาก่อน เยี่ยมมาก วันนี้ เนี่ยเหลือกองเริ่มเลยเนี่ย
ครับ
วัวควายกินได้หลายหลาย อิ่มนึงอ่ะ เนี่ยถ้ามีคนมาเอาแต่นี่ไม่มีเราไม่ต้องแล้ว เอามาใส่2ต้นนี้ด้วยก็ได้นะเนี่ย
ใช่ครับ
ใส่ต้นนี้กับต้นนี้ด้วยก็ได้
นี่ครับ
เออเนี่ย ไม่เนี่ยที่เหลือเนี่ย
ครับ
เนี่ยเอากองเนี่ยไปใส่แล้วก็พอเนี่ย
พอเลย
เออคุณทำงานมากแล้ววันเนี้ย เออไม่ต้องทำเยอะนะใส่ตรงนู้นใส่ตรงสามต้นสี่ต้นนู่นอ้อมไปทางนู้นด้วย เออ กระจายกระจายไปใส่ต้นนู้นแล้วก็มาใส่ตรงสองต้นนี้ด้วย นะโอเคนะวันนี้แค่นี้ก่อน
ครับ
เออโอเคพอ
ครับ